โอเคทุกคน เราเข้ามาที่ภูเก็ตแล้วนะครับ แต่ว่า
เอ๊ะสะพานนี้นี่นะ
เราจะ
สะพานอะไรนะ
ไปเดินสะพานรักสารสินก่อนของขายเพียบเลย เดี๋ยวไปจอดฝั่งนู้นก็ได้ขับวนดูบนสะพานก่อนว่าทะเลสวยขนาดไหน สวยขนาดไหน
สวยค่ะ ทะเล
เยอะมากนี่คนมาถ่ายรูปเต็มเลยป่ะ เดี๋ยวต้าวนไปจอดด้านล่างใต้สะพานให้หนูถ่ายรูปกันเนี่ย
ท้องฟ้าไม่แจ่มใส
เขามีประวัติไม่ใช่เหรอคะ
มี ไป search เอาใน Google
เป็นคู่รักไม่ใช่เหรอ
ก็เดินสะพานสารสิน อ้าวสู่จังหวัดพังงาเราเพิ่งเข้าจากภูเก็ตเลย <laughs> เข้าจากพังงาวันนี้ตอนเราเข้าสู่จังหวัดพังงา เกาะเนี่ยข้ามเป็นชายแดนภูเก็ตกับพังงาเดี๋ยวจะจอดรถให้สาวๆไป แวะ เดินเล่นบนสะพานก่อนนะครับเอาฝั่งนี้นะครับเพราะว่าเมื่อกี้เลยไปแล้ว ตรงนี้ก็มีของขายแต่ไม่เท่าไหร่ไง ชาเขียว
ไม่ใช่เหรอ
เนี่ยเอาไหม เอาขากลับหรือขากลับขาไป
เอาขาไป
ขาไปก็เดินมาเองพอจอดรถ
แล้วจะถามทำไม
จอดเนี่ยจอดรถเนี่ยแล้วก็เดินไปนู่นแล้วก็เดี๋ยว ซื้อชาไปเดินกินเล่นมันเดี๋ยวพี่ก็เดินเป็นเพื่อนกันแล้วกันนะให้สาวๆไปถ่ายรูปเก็บวิวชิคๆก่อน ไปรุ่น ใส่แว่นยางเท่เนี่ย สาวเอวลอยคนใหม่ ใส่แว่นด้วยหล่อจังลูกชายเรา ใครจะหล่อถ้าลูกชายเราไม่มีแล้ว ถ่ายรูปสะพานรักษาสิ่งก่อนนี่ปกติเป็นพระเอกวันนี้ไม่ให้เป็นพระเอกแล้ว เป็นตัวร้ายไป อ้าวเตรียมถอดชุดผ้าคลุมทีคนดูรอนานแล้ว เปิดให้เป็นบุญตาเลยสิ
ง่วงนอน
<laughs> ก็นอนไม่มีอารมณ์เว้ยเอาไปเก็บวิวก่อนนะครับ
มาแล้ว หรือว่าเขาว่ายน้ำ
วันนี้ท้องฟ้าไม่สว่างครับมืดๆเขาบอกว่าจะมีพายุเข้ามีมรสุมเข้า ก็ดูบรรยากาศมืดๆไปนะแต่ว่าถ้าเกิดแดดดีก็จะเห็นฟ้าเป็นสีครามสีน้ำเงินสีสวยๆ พวกก็ชายหาดที่เดินเล่นได้เนี่ยเดินเล่นได้หมดนะครับ ให้สาวถ่ายรูปกันก่อน
มีหมาด้วย ว่าไงเพื่อน
เพื่อนมดเป็นเพื่อนเป็นหมาครับ อันนี้คือเกาะภูเก็ตนะครับทุกคน วันนี้ใช้ชีวิตภูเก็ต1วันแล้วก็เดี๋ยวจะพัก1คืนเดี๋ยวไปหาที่พักแล้วก็พาน้องๆไปจุดชมวิวสวยๆไปซื้ออะไรกินกันไป เล่นกันจากนั้นเราก็จะค่อยเดินทางกลับในวัน พรุ่งนี้นะคิดว่าอย่างนั้น
มา
เข้าเมืองภูเก็ตปั๊บฝนตกปุ๊บเลยครับดูกระจกด้านหน้าคือฝนเต็มเลย ทะเลวันนี้ไม่ค่อยสวยนะเพราะว่าฟ้าไม่เปิดแต่ว่ารอดูตอนเย็นเผื่อบางทีว่ามันจะมีแสงไงอาจจะไม่ได้ไปชมพระอาทิตย์ภาพฟ้าที่แหลมพรหมเทพสวยๆก็ได้แต่ว่าห้องพักไม่จองครับ กะว่าจะไปนอนหาดกะตะนี่แหละกะตะกันรถแล้วดูที่พักราคาหลักร้อยเยอะครับนะแต่ว่าก็คือถ้าจะไปชายหาดก็ต้องไปตอนที่มันว่ามีแสงนะถ้างี้คือมันจะมืดๆนะ
ขมุกขมัวไปหมดเลย
หรือว่าจะนอนห้างเสร็จก็เดินห้างเสร็จก็กลับ
โอ้ my god
พระอาทิตย์อาจจะไม่เห็นก็ได้ถ้าเกิดมาเงี้ยถ้าฝนตกเราต้าว่าออกกันดีกว่าเนอะถ้าตกนะ
อือฮึ
ไปหานอนจังหวัดอื่นก็ได้โซนสุราษฎร์ก็มีอะไรเงี้ยเดี๋ยวดูก่อน เจมดทะเลซ้ายมือขวาก็ทะเลซ้ายก็ทะเลมาลูก
ใช
ที่พัก
ทะเล่ใจ
มาทะเลใจ ร้องไห้เลยมาถึงภูเก็ตสีฟ้ามืดฝนตก โอเคเดี๋ยวเราไปเดินเล่นก่อนลองให้สาวๆตัดสินใจเดินเที่ยวก่อนนะครับแต่ว่าเขาจะไปห้างกันครับทุกคน อาจจะทางครับ หาดป่าตองครับทุกคน โอ้ ดูแล้วหน้าลูกเฟ้งดูนู่นอ่ะไฮไลท์เลย ขึ้นชื่อเลยแต่ว่าน้ำมันเป็นหลายสีอยู่นะมันเป็นสีฟ้าสีขาวสีคราม
สวยมาก
สวยนะ ที่พักแพงโซนเนี้ยอันนี้คือจอดรถได้แต่ก่อนนาต้ามาจอดกิน มากินขนมจีนแถวนี้ราคาไม่แพงดึกๆนะ ดูดิ
อืม
นู่นอะป่าตอง ที่พักคืนนี้น่าจะไม่ใช่ป่าตองนะเขาว่าที่พักราคาแพงมากนะต้าไม่กล้าพัก กลัวพักแล้วอยู่ได้ไม่หลายวันไป
ว้าวฝรั่ง
ฝรั่งโอ
เขากอดกัน้
ไป
เขากอดกันนะ
สวยมากเลย
อะไรสวยลูกวิวหรืออะไร สวยเนี่ยเดี๋ยวพี่มดจะมาใส่บิกินี่แบบนี้เดินในชายหาดลูก
วิวก็สวยคนก็สวย
นี่ มดก็ซื้อมาจะก็ต้องใส่สิเขาก็ใส่กันจะมาภาพคาดเอวอันหนึ่งก็ไม่มีใครเห็นนะไม่รู้ว่าเป็นมดแล้วพี่ก็จะยืนไกลๆไง มดกลมกลืน
เออพวกพี่พุทถูกไปหมดแล้ว
จุ้ย โอเคเข้าสู่ย่านใจกลางครับเดี๋ยวสาวๆเขาจะไปเดินห้างเซ็นทรัลที่ป่าตองผมส่งเขาไปเดินห้างเดี๋ยว เตรียมหาที่พักก่อนแล้วก็ไปแหลมพรหมเทพนะครับเนี่ย
สวยมาก
สวยนะน้องพิงก็เพิ่งจะเคยมา ที่พักยังไม่ได้ครับเพราะว่าไม่มีที่จอดรถเลย นะครับแล้วก็ เขาปีบแกให้เธอเธอเปิดรถไม่ปิดเขากลัวเธอวิ่งออกมาจากถนนน่ะ
ได้ดีป่ะ
มากินอาหารลุงภูไก่ก่อนก๋วยเตี๋ยว
อร่อย
<laughs> ไม่มีที่จอดรถอาหารกินไม่ได้ <laughs> เอาเป็นว่ากินก๋วยเตี๋ยว
กินแบบข้างทางเนี่ยแหละอร่อย
นี่แหละ กินที่ดอนเมืองด้วยดูดิข้าวมันไก่ดอนเมืองก็มี กินข้าวก่อนนะครับที่พักยังไม่ได้เดี๋ยวพาน้องไปเที่ยวก่อน
แม่ค้าน่ารักแม่ค้าน่ารัก
ทุลักทุเลนะครับมาภูเก็ต จัดไป มันทำความสะอาดกันเองหรือว่าอะไร
มันกำลังผสมพันธุ์หรือเปล่า
ผสมพันธุ์แปะอะไรอ่ะ
ก็ไม่เคยเห็นไง
มันดูมันอิ่มมากหรือเปล่า
มันแกล้งสลบหรือเปล่า
มันเป็นท่าว่ายน้ำของมัน
ภาพแปลกประหลาดมาก
ดู อ้าวดู ปลาไงว่ายน้ำไงท้อง ทริปนี้เราจะไม่ยอมให้น้องม่อนผอมครับ น้องม่อนจะต้องใส่ชุดว่ายน้ำให้ได้
เมาหัวแล้วเนี่ยเพนแน่
อย่าเมารักก็พอ อย่าเมารักน้องฟิงค์นะ
เมาเพนแน่มากกว่าเนี่ย
เมาอะ เมาอะไรนะเมาเหล้ากับพี่แน่มากกว่า
เมาที่สุดแล้วเนี่ย
สมมติจะสร้างดราม่าครับพี่ก็ยอมนะสำหรับน้องมดคนเดียวแหละถ้าน้องมดไม่ได้หรอก
นางก็หยอดเก่ง
น้องเนี่ยปิ๊งออกเสียงแล้วเห็นเปล่า
หยอดไปทั่ว
หลานไม่เคยก็
หยอดสาวไปทั่วเอาไปเถอะ
หลานชายไม่เคยเข้าข้างนาเลย
หยอกไปทั่วคือโดนด่าไปทั่วเนี่ย
ไม่ใครโดนด่าหรอกหลานชายด่า
ชอบ ชอบให้เขาด่า
หลานชายด่าตลอดเลยเนี่ย
ดีแล้วไงให้เขาด่า
หนูไม่ด่าหรอกเพราะว่าหน้าที่นั้นน่ะมันเป็นของชาวเน็ตไปแล้ว
ชายเนี่ย อ่ะ
โดนด่าเยอะๆละ
ชินละ
ด่าจนแบบเลือดเลือนแล้วเนี่ยทุกวันนี้เนี่ย
สมองเบลอร์แล้วอร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อย
อร่อยนะเนี่ยช่องนี้เขาเป็นช่องขายอาหารกินอร่อยมาก
ที่เธอบอกว่าเลิกกัน
ครับน้องมดโดนปลาหลอกแล้วนะ น้องมดให้กลับไปดูปลาดิ
อ๋อหายไปไหนละ
มันว่ายน้ำปกติไปไหนไม่รู้
พี่คะ น้ำอารมณ์หยิบ
ที่มันว่ายไปแล้วมันว่ายแบบปกติแสดงว่ามันแง่นตูดให้อะไรดูดตูดมัน นี่น้องมดดู อ๋อ มันหลอกควายสบายใจจัง
ว้าวน่ากินเนาะ
เดี๋ยวกินกันก่อนนะครับทุกคนเพราะว่าน้องๆหิวกันมากแล้วนะครับ
อุ้ย
นะเอาแล้วไงรีบไง
ไม่เป็นไรเชื้อโรคไม่ทำงานหรอก
นี่ไง
อ่ะสำหรับพี่มดที่จะให้พริกแกทั้ง กล่องนี่เลยอ่ะ
นะครับเดี๋ยวกินกันก่อนนะครับนี่ เดี๋ยวพาไปจุดชมวิวแหลมพรหมเทพแล้วก็ไปหาที่พักใหม่ครับที่พักที่เราดูไว้คือไม่มีที่จอดรถเลยต้องหาทำเลที่ตั้งใหม่นะครับเดี๋ยวคืนนี้ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
ถ้าเหมือนมันจะหวานๆอ่ะ
เพื่อนทุกคนเลย ของเจมอนก็มา
อืม
อร่อย
อร่อยค่ะ
อร่อยและไม่แพงเข้าทางเราเลย
ก็คือกินตั้งแต่เช้า อีกทีหนึ่งก็เย็นเลย
กระเพาะจะฆ่าอ่ะ
ใช่ไหม
ข้าวสองมื้อพอ
เอาละสองมื้อ
ไม่รู้จะกินก๋วยเตี๋ยวหรือกินเส้นผมพี่ดี
เอ๊ อู้หัวละ
สู้น้องฟิล์มไม่ได้น้องฟิล์มไปไกลละ
พี่
เดี๋ยวรอน้ำมดอีกเดี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเส้นอื่น
ก็เก็บผมก่อนก็ได้
มากินข้าวก่อน แซ่บนะเนี่ย อืม
อร่อยไหม อร่อยค่ะ
มดกินเลย มาถึงแหลมพรหมเทพแล้วครับตอนนี้สาวๆบอกขอแวะซื้อเสื้อผ้าก่อนเลยผมก็ซื้อชุดหนึ่งนะครับน้องมดกับน้องม่อนบอกว่าพี่แน่เปลี่ยนการแต่งตัวหน่อย
ใช่แล้ว
นั่นอันนี้ซื้อไปให้ใครอ่ะซื้อไปให้ลูกเหรอ
ให้หลานให้อ้วนให้ลูก
ม่วน ลูก
ซื้อให้ลูก
ร้านธนวัฒน์นะที่มีชื่ออยู่นั่นที่ไหนมงเทพอ่ะ
ครับ
ธนวัฒน์คือคุณหมอธนวัฒน์
ผมซื้อชุดเดินทะเล น้องบอกให้เปลี่ยนลุค หน่อยก็เลยจัดเลย
นี่ไม่ใช่เนี่ย อันนี้1,500
น่าน
คือคิดน้องมันก็ไป180 บาท เจ้า
น่านเขาคิดราคาถูกให้ด้วยน่าน เดี๋ยวไปเดินชมแหลมพรหมเทพครับตรงนี้นะครับ
ไม่ทำให้ลูกค้าตื่นเต้นมากเลย
<laughs> น้องๆได้ชุดกันเยอะอยู่นะครับ
นี่ซื้อฝากใครนี่
ฝากลูกครับ
ฝากหลานค่ะ
เอาฝากหลานนะเอ
มาเอาแล้วลูก
อเนี่ย
ลูกก็กัดรอกับพี่เน่ไง
อ่ะ อีกแล้ว
อันนั้นอีกแล้ว
<laughs> อีกแล้ว
พอแล้ว
ใกล้แล้ว
พูดละ
เอาสักสองคนเลยไปพูดอย่างนี้
ไม่รู้ก็แกล้งหยอกอะเพราะว่ามันไม่มีใครแย่หยอกเล่น
ครับ ครับ
ง่วงนอนอยู่
ดีแล้วค่ะ
นี่ดีครับเดี๋ยวจ่ายตังค์กันก่อนนะครับทุกคน มาถึงแล้วครับตอนนี้แหลมพรหมเทพนะครับเจ๊แซบกับเจ๊ม่อนนี่คือถ่ายรูปกันใหญ่เลย นี่ น้องพิงชอบไหมลูก น้องพิงบอกหนูอยากมานาต้าจัดให้แล้วไงถิ่นนาต้าเอง
เดี๋ยวหนูจะนั่งตรงนี้นะแล้วป้าใช่นะ
ได้ครับ คนมาเยอะมากครับวันนี้ด้านหลังผมมีแต่คนแต่งตัวสวยๆมาแบบน้องม่อนเลยนะครับก็หวังว่า จะทำให้เรื่องราวการเดินทางวันนี้รู้สึกสนุกนะสำหรับน้องๆที่มาร่วมเฟรมแล้วก็คนที่ติดตามชมนะครับ เจมอนต้องเอาเสื้อคลุมออกนะมันจุดไฮไลท์แล้ว เสื้อคลุมต้องออกนะ เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้น้องฟิงค์ด้วยนะครับฟิงค์ก็จะถ่ายรูปแต่นาต้าถ่ายไม่ค่อยสวยไง มันบรรยากาศแบบนี้ไม่ดีครับเขาบอกว่าควันไฟจากอินโดมาครับมาถึงประเทศไทยไม่ใช่ทางฝั่งพม่าครับตรงนู้นก็จะมีเรือยอชต์แล้วก็ มีคนพายเรือแคนูครับเล่นนะชิวๆครับขึ้นไม่แรงนะครับวันนี้แต่ว่าท้องฟ้ามืดๆนิดนึงนะครับ
อยากได้แบบนี้แต่ว่า หน้าไม่ได้เลยอะ
หวังว่าทุกคนคงชอบแนวทางการเดินทางที่ผมพาน้องๆมานะครับนะเดี๋ยวจะต้องไปหาที่พักกันต่อ คืนนี้อาจจะมาย่ำราตรีนิดนึงนะครับอันนี้จองที่พักผ่าน อินเทอร์เน็ตเรียบร้อยแล้วครับแต่ว่ายังไม่จ่ายตังค์เมื่อกี้วนไปรอบหนึ่งมันไม่มีที่จอดก็เลยออกมาข้างนอกก่อนนะเดี๋ยวยังไงแล้ว มันมีสถานที่ที่เป็นที่พักที่มีสระว่ายน้ำน้องๆเขาอยากใส่บิกินี่กัน อาจถ่ายวอกๆไปแวมครับเพราะว่าน้องเขาบอกว่าเขาอยาก relax นะครับบอกให้พี่แน่ถ่ายไกลๆได้แต่ห้ามมาจอนะ เดี๋ยวเจอกันนะครับ ทุกคนดูเจ๊แซบถ่ายรูปครับโอ้ย เอ้ย เจ๊แซบดูเจ๊แซบ เจ๊แซบ เจ๊แซบเขาแน่นอน บิกินี่อยู่ข้างในนะครับ <laughs> นี่ เจ๊แซบนี่แน่นอนจังเลย ทำทะเลอันดามันทางอะไรประเทศปุ๊บเป็นไฟครับเจ๊แซบ แต่เดี๋ยวจะแซบกว่านี้ครับทุกคนรอชมพรุ่งนี้เช้านะเจ๊แซบเตรียมชุดไว้แล้ว นะก่อนกลับนะครับทิ้งท้ายนะแต่ก็จะเที่ยวไปเรื่อยๆระหว่างการเดินทางนะครับ เจมอนนะเจมอนนะ
เดี๋ยวต้องเอาใส่ชุดคุยมาถ่ายนะพี่เดี๋ยวมาถ่ายให้แล้ว
คุยใช่ครับชุดคุยมีชุดพูดไหม <laughs> นี่เดี๋ยวเจ๊แซบครับเขาไม่อายนะคนเยอะแยะเลยข้างหลัง
เขามาถ่ายกันเยอะไม่ใช่หนูคนเดียว
จัดไป เดี๋ยวเราจะกินข้าวกันนะครับแต่ว่าชุดแต่ละคนนี่เด็ดมากมันโชว์ตัวก่อนนะพี่จะโชว์บ้างยืนหน่อยยืนโชว์ชุดหน่อยโชว์ชุดหน่อย ยืนหน่อยยืนบนตัวนะ
อุ้ยแม่
จุดจะอะไรจะหลุดเลยน้องม่อนโชว์หน่อย ใส่อะไรมองไม่เห็นกางเกงขาสวยเยอะนาต้ามั่งนาต้ามั่งชอบ
นี่ตัวท็อป
ตัวท็อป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 
เนี่ย
วันนี้มาเป็นหนุ่ม
อยาก
นี
เกาหลี
นะนะญี่ปุ่นอะ
่ เป็นเขาเป็น
ที่เป็นมาเฟีย
ยากุซ่า
นั่งเลยยากุซ่า
ยากุซ่ายากุซ่า
ยากุซ่า
แล้วทรงผมก็ได้ด้วยนะ
ผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านนั่นแหละเดี๋ยวจะกินข้าวกันนะครับทุกคนโอ้ยอยากบรรยากาศดีวันนี้พาสาวๆมากินอาหารในภูเก็ตฮะ
เสื้อนี่ใครเลือกให้คะ น้องฟิงเลือกให้เหรอคะ
ลูกสาวเลือกให้บอกได้เหมาะกับหน้าตานาต้ามากบอกเห็นแต่เขาบอกว่าอยากนาต้าเนี่ยไม่อยากให้ใครจำได้แต่ว่าก็ยังใส่ชุดเดิมๆลูกสาวก็เลยเลือกชุดให้ใหม่หมดเลยเป็นยากุซ่าเลย
หน้าตาหน้าตา
เขาบอกว่าให้พูดช้าๆค่ะ
พูดช้าๆ
ชัด
ช้าน้าอะไรนะ
ชัดๆหน่อย
ๆเจ้า ฮะ
น้าอะไรนะน้าตาๆนะ
นาต้าดิ ไม่ใช่ไม่ใช่อบังนะจะเรียกพี่เรียกถูกนะ อันนี้เจแซบจะมาโชว์ชุดว่ายน้ำสีชมพูครับ
แข่งกับฝรั่ง
นั่นเอาแล้วไง เดี๋ยวเจมอนชุดว่ายน้ำเจมอนมายังนี่ชุดว่ายน้ำอยู่ข้างในครับไหนดูดิ โนบา
No
โนบา
no ทุกอย่างไม่อยากไขมัน
หันหลังหน่อย โอ้ชุดว่ายน้ำมาเต็มๆครับทุกคน น้องฟิงค์ในชุดว่ายน้ำลูก ไงอ่ะเจมอนเดี๋ยวเจมอนเขาเดี๋ยวถ่ายรูปให้เจมอนเขาหน่อย ลูกเจมอนเขาจะไปเล่นน้ำเขาจะถอดชุดบิกินี่ เขาบอกว่าพี่แน่จะแอบมาดูหนูนะ แต่พี่แน่รับไม่ได้ เย้ โถ่ไม่เคยเห็นนะเนี่ยที่เขาใส่บิกินี่ทั้งห้า
อันนี้ไม่เคยเห็นหรอแม่แน่
ไม่เคยเห็นเลยดูตาสิ น้องฟิง โง่
ซูมไหม
อย่าเลยเดี๋ยวเจแซฟเขาดาวเจแซฟเขาบอกทะเลจะต้องระเบิดเป็นนิวเคลียร์ เจแซฟจะเล่นน้ำดู เจแซฟอ้าวสีชมพูไกลๆเจมอนเห็นอะไรไหม
เห็นอยู่
นี่แต่สีชมพูไม่เห็นอะไร
ลุงใส่ตาสั้น
ลุงใส่ตาไม่ดีดูลุงต้องใส่แว่นดูอ่ะน่ะ
ยายา
อาบังมองอาบังแอมมองอาบังแอมมองเจมอน
นี่ไงมีคนมาประชันแล้วนี่ไงเห็นไหมสีเดียวกันได้เลย
สีชมพูคู่กัน
โอ้โห
อะไรอ่ะกางเกงไม่เห็นเลยอ่ะ เจแซฟเขา
เอามาเดินมาอีก
เจฟอีกเจมอนบอกว่าคนดูไม่เห็นไกลเกินไกลเหลือเกิน
ไกลเกิน
ลุงตาไม่ดี รูปนี้เป็นรูปเจแซบที่อนุญาตให้เรานะครับเจแซบบอกว่าสบายๆไม่มีอะไรพี่เต็มที่เลยนะครับก็เอามาโชว์หนึ่งรูปครับใครอยากดูเต็มๆก็ไปดูช่องน้องมดสาวลูกินแซบนะครับ ทุกคนครับวันนี้ผมจะพาหลานสาวมาสอนเล่นเซิร์ฟนะครับเมื่อก่อนนี่คือระดับต้นๆของประเทศ นครปฐม
ประเทศอะไร
เพราะนครปฐมไม่มีเซิร์ฟ
ลุง สอนหลานนี่ลุงเล่นเป็นเหรอคะ
นะครับ ก็ได้อยู่แต่ก่อนคือ basic แน่นปึ๊กอะขาคือแข็งไงลูกต้องใช้ต้นขาแล้วก็ใช้การ balance การทรงตัวเรียนาต้าขึ้นไปบนดอยแล้วก็นาต้าก็ไปปีนต้นไม้บ่อยนาต้าก็รู้สึกว่าต้นขานาต้าแล้วก็แรงนาต้าพอที่จะเล่นเซิร์ฟนาต้าก็เลยมาหัดเล่นเซิร์ฟอยู่โดยไม่บอกใครไง
เหรอ
อย่างเงี้ยชั่วโมงละ200ลูก ถ้า2 ชั่วโมงลดได้ยิ่งเป็นคนไทยลดได้เยอะพี่ก็บอกนะอันนี้คืออยู่ที่หาดกะตะลูก พอดีเจ๊เซลเขาไปใส่ชุดว่ายน้ำมันก็เลยแบบว่าเดี๋ยวขอมาเล่นเซิร์ฟก่อนนะครับก็เดี๋ยวจะโชว์หลานหน่อยว่าอันแรกถั่วนี่คือ step ยังไงเดี๋ยวขออนุญาตถอดเสื้อก็ถอดกางเกงกันนะครับ แต่เราจะเซ็นเซอร์ครับเพราะว่าอาต้าพี่นาต้าพี่อะไร เราจะต้องใส่กางเกงแบบว่าออกไปเล่นเซิร์ฟมันต้องคล่องไงอย่างนี้มันไม่ได้ไงลูกอุตส่าห์แต่งหล่อมาเพื่อเล่นเซิร์ฟนะลูกดู เดี๋ยวเราเจอกันนะครับทุกคนไปเอาเซิร์ฟไปเล่นก่อนดูท่าแบกก็รู้เลยครับว่ามืออาชีพอ่ะ
<laughs> ขี้โม้จริงๆเลย
มาดูนางแบบช่องเราครับ
เห็น
นี่ไปซื้อข้อตีนมาลุงซื้อให้ นี่คือถูกใจมากข้อตีนข้อมือซื้อให้หมดเลย
ไม่หมดจ้าไม่ต้องมา อะไรนะจ๊ะอันนี้มันแบบ
นี่ฟันฉลามนะจำได้หอยด้วย ข้อตีนด้วยเอาใจเราสาวหน่อย
<laughs> เด็กแนวครับ
เดี๋ยวเราสาวจะลาออกนาน น่ารักเจ๊มดไปไหนมาใส่ชุดว่ายน้ำที่ไหนลูกนาต้ามองไม่เห็นเลยอะ
ลงน้ำไปแล้ว
เจ๊มดไปใส่ชุดว่ายน้ำที่ไหนไม่รู้ครับสีชมพูต้องดูให้ดีนะครับทุกคนดูไกลๆได้อยู่ สีชมพูอยู่ไหนวะ น่าจะอยู่แถวๆคนเยอะๆไงทำเนียน
คน18 ล้านคนอยู่ที่นี่นะ
ใช่นะวิวสวยวิวสวยนะครับทุกคนดู นี่แดดเริ่มออกแล้วครับก็มารับวิตามินซีตอนเช้าครับที่ริมทะเลอ่าวกะตะกันนะครับ หาดกะตะ เนี่ยเขานอนอัปเดตกันเนี่ย ดูบรรยากาศหาดป่าตองนะครับตอนนี้คือน้องๆบอกว่าอยากถ่ายรูปที่หาดป่าตองผมก็เลยจอดหน่อย อ้าว บิกินี่เมื่อกี้ไกลๆอยู่ไหนอะ
ไม่รู้
เดี๋ยวหยุดเดี๋ยวพี่หยุดก่อน
หยุดเลย อะไร
พี่ถามหน่อยถ้าก็ดึงสายสีชมพูนี่มันจะเกิดอะไรขึ้น
จะดูทำไม
<laughs> อะไรมันจะหลุดไหม อะไรจะหลุดไหม
ไม่หลุด ไม่หลุด
ไม่หลุดนะ
ของแท้
สายสีชมพูนี่คือมันมีอะไรอยู่เมื่อกี้เห็นไกลๆค่ะน้ำมันถืออยู่
ของแท้ของแท้
เลยไม่ได้ซูมให้ทุกคนดูไง นี่ถ้าเกิดดึงสายสีชมพูหมดนี้หลุดหมดเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวน้องฟิงค์ลูกถ่ายรูปก่อนรอเจมอนเขาจะใส่บิกินี่มั่ง
จัดไป
จะลงข้างล่างหรือว่ายังไงหรือจะเอาวิวข้างบน
ไม่รู้เหมือนกัน
แต่หนูบอกว่าน้ำใสกว่าที่นู่นใช่ไหมกะตะใช่ไหม
ใช่ดูน้ำดิโอ้ใสมาก
ใส ก็แต่ตรงนู้นใสมากที่มันอยู่บนหินเลยนะเนี่ย
อืม
บรรยากาศดีครับเห็นวิวของทะเลรอบๆเลยเห็นไหม แล้วเจ้าสาวเขาแต่งตัวถ่ายภาพใหม่นะครับเจมอนก็แต่งตัวใหม่นะแต่เจมอนคนเดียวแหละเจมอนกำลังเปลี่ยนเสื้อเดี๋ยว เปลี่ยนเสื้อในรถอะแล้วก็เปิดประตูให้คนอื่นมองแต่ว่าไม่ให้พวกเราเห็นนะคนดูก็ ตาไม่หลับอีกแล้ว สยาง ม่อน เสื้อเปลี่ยนอย่างเนี่ย อ๋อนี่ชุดบิกินี่นะ
ไอ
เสื้อถักไหนหันหน้ามาหน่อยเด้ หันหน้ามาหน่อยเด้บิกินี่ โอ้โห เดี๋ยวพี่ เอาพี่
นี่เราต้องให้คุ้มพี่
ให้เขาเพกหันหน้าพี่ม่อนมาหน่อยดิ
แล้ว ทำไมอะน่ารักดี
อะไรเนี่ย แล้วทำไมหันหลังทำไมเนี่ย เราดูบิกินี่อยู่ไหนไหนหันมาดูหน่อยดิ
ไม่มี
นี่น่ารักเอาเดี๋ยวดูดีๆดิ บิกินี่
อดละ แค่นี้อดละ
ไม่ใช่ครับเป็นเสื้อ น่ารักน่ารักแบบเอวลอยแค่นั้นเอง
แต่เอวลอยพุงไง
สวยน่ารัก ดูดีมาก ไปถ่ายรูปต้องสาวๆ
ปักไปข้างล่างสิ
ไปให้สาวๆไปถ่ายรูปครับเขาก็จะเดิน
ลงตรงนี้ไม่ได้ใช่ไหม
ดูลูก เนี่ยค่อยๆไต่หินไปเนี่ยระวังนะชัน
ชื่อหาดอะไรนะพี่
หาดไอ้นี่ไอ้ป่าตองไงป่าตอง ค่อยๆลง
ได้นะ
นะให้น้องๆถ่ายแถวๆนั้นนะครับ เดี๋ยวจะออกจากภูเก็ตจริงๆแล้วนะครับพอดีแวะผ่านมาเส้นนี้วิ่งออกเส้นรอบๆนะครับเพราะว่าเส้นกลางเส้น หลักเส้นเมนรถจะติด สาวๆน่ารักแล้วทุกคน ระวังเราจะไม่ระวังกิ้งนะ เดี๋ยว ไปหาข้าวกินกันต่อนะครับวันนี้ก็น่าจะกินข้าวพังงาหรือไม่ก็ตรงโซนนอกๆเมืองภูเก็ตเพราะข้างในนี้คือหาที่จอดรถยากมาก สาวๆชอบแล้วก็ดีใจเพราะนานๆมาที กลับมาถึงพังงานะครับตอนนี้น้องมด น้องม่อนน้องฟิงเขาจะไปกินบะหมี่ร้านขึ้นชื่อใน พังงาซึ่งดูดีรถจอดรอกินบะหมี่เพียบเลยแล้วก็ที่สำคัญอะไรรู้ไหม ไม่มีที่จอด <laughs> เราต้องไปจอดกันไกลๆก็เดินมา
ที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมไม่มีที่จอด
ก็จริงอ่ะ
เพราะมันมีป้ายจริง
แต่ ใช่มันแคบมากแต่ว่าคนก็เอาจอดรถไปจอดไกลๆเพื่อที่จะเดินมากินบะหมี่ร้านนี้นะครับดูหน้าร้าน ร้านเล็กๆครับแต่ว่าทำดี คนหาใครเป็นคนหาร้านเนี่ย เจมอนนี่
ต้นนั่นเหรอ
มีนี่ นี่ป่ะใช่ป่ะบะหมี่ตลาดขวางนี่แหละตำนานความอร่อย100 ปีอ๋อ ขอดูหน้าร้านนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นปลาหรือเป็นหมูครับเนี่ย
เกี๊ยว
เกี๊ยวหมู
อันนี้คืออะไรหรอ
ครับ
น่ากินอ่ะ
กิน
ไม่รู้ของกินได้
มันคืออะไรนะ
หอมมาก
อันนี้เฉาก๊วยไหมครับ
อันนี้เฉาก๊วยโบราณ
เฉาก๊วยโบราณก็มี
น่ากินเนาะ
ขนมจีบก็มีไปข้างใน
ข้างในเลยนะคะ
ดูหน่อยนะครับ หอมมากเลยขอดูนะครับ น่ากินมากเลย โอ้โหน่ากินไหม
ให้หนูไป
พอดี โลกมันกลมมากผมกลับมาเจอกับพี่ ที่เป็นแฟนคลับนะครับมาทานก๋วยเตี๋ยวร้านดังที่นี่เลย
บังเอิญบังเอิญ
เออใช่นะฮะก็เลยให้พี่เขาแนะนำพี่เขาแนะนำก๋วยเตี๋ยวหมูเกี๊ยวหมูแดงใช่ไหมลูก
อ๋อเกี๊ยว
เกี๊ยวหมูแดง
เกี๊ยวหมูแดง
เออแล้วก็สั่งผักเพิ่มอะไรเพิ่มได้แต่ว่าอันนี้คือเป็น signature คือที่เราดูหน้าร้านก็คือเกี๊ยวหมูนะ อ่ะหนูจัดการซิม อ้าว แล้วเจ้าว่าวรสชาติหน่อยมาแล้วมาแล้ว
โอ้น่ากินอ่ะ
เจมอนเจมอนเราต้องถ่ายรูปก่อน แต่เจมอนถ้าจะ
แล้ว
ให้เจมอนกินเจมอนเขาจะไม่คุยกับใครเลยเจมอนได้กิน
ไม่คุยจะไม่คุยกับพี่เน่ด้วย
เจมอนก็มาแล้วนี่ เจแซบดูดิแหม
โล บะหมี่แห้งเหรอ
เขาสั่งข้าวขาหมูอีกอ่ะต่างหากนะเนี่ย
อันนี้ต่างหากอันหนึ่งค่ะ
อันนี้คืออะไรเนี่ย
บะหมี่เกี๊ยวขาหมู
ข้าวหมูตุ๋น
เอาเหรอใครสั่งอ่ะอันนี้
น้องกับฟิง
เอาเหรอ
อืม
อันนี้บอกสั่งหมูแดงไง
อันนี้ก็สี่อันไงนี่คือต่างหาก
อันนี้ เอามาแบ่งกัน
อ๋อ
ได้ข้าวแล้วค่ะ
กินได้เลยจามอนรออยู่
นี่ไหว้ อ่า
อะไรพี่
หลานชาย
อ๋อครับ <laughs> น่าใช่
อืม
อืมอืม
อร่อยไหม
อร่อย
อ่ะ พี่ลองมั้งลูกกินได้เลยพี่ระหว่างรออันนี้คือมันคล้ายๆแกง
อืมเดี๋ยวลอง
รอลูกท่านหนูรอนาต้าไม่รอแล้วนะ
รอของหนูแล้ว
มาชิมมันนี่กินเลย
กินแล้วอันนี้กินแล้วอร่อยมากค่ะ
อ้าวเหรอ อันนี้ของพี่ม่อนพี่ม่อนไม่กินแล้วพี่ม่อน อุ้ย
เกี๊ยวอร่อยมาก
ลองชิมนะครับ
เอ้า
อืม กรอบมาก ไม่กล้าพูดดังครับคนเยอะ มาก่อนเที่ยงครับต้องมาเที่ยงหน้าทางคงรอนาน
ตังค์เรียบร้อยแล้วนะ
นะ
ของใจ
เรียบร้อย
โอ้ย
แต่ถ้าจะสั่งอะไรเกินกว่านี้จ่ายเองนะ
<laughs> เราครับพี่มาเราครับ
เกรงใจมากเลยค่ะ
พี่เขามาเลี้ยงอีกแล้วเจอที่เขาพอดีเลยนะครับ
พาเพื่อนไปทัวร์
จะกินกันก่อน
ค่ะ
น่ากินว่ะ ขอ อ่ะน้องฟิงต้องชิมให้น้าต้าดูแล้วลูก ถ่ายรูปก่อนได้
หัวเลย
นี่เด็กน้องม่อนกับน้องฟิงนี่คือเขาจะมาถ่ายรูปเลยมากินเดี๋ยวเขากินเขาจะไม่พูดกับเรานะครับน้องม่อนกับน้องฟิงเขาจะกินแข่งกัน
สั่งไปอันนึงแล้วเมื่อกี้กลัวพี่ว่าไม่กินก็เลยไม่ได้
อ่ะเดี๋ยวน้องฟิงถ่ายน้าต้าด้วย
นะคะสักครู่
ถ้าให้หนูกินนะหนูก็จะเสียอารมณ์หมูแต่ร้อนมากเลย ก็มีไข่นะหนูสั่งไข่น้าต้าไหม
นี่ไง
เออแล้วไปส่งมาละนี่น้ำแก้ควย ไอ้เรื่องจะชิมก่อน ของเจมอนน่ากินว่ะ
เหมือนกัน
แห้งไง
มันเหมือนกันหมดทุกคนนะ
ไม่เนี่ยเกี๊ยวเนี่ย
กินยังอ่ะ
อ่ะ
ลองกินหนึ่ง
ลองมาต้าลองได้ไหม
อร่อยค่ะ
ลองไหม ปรุงยังอ่ะหนูได้ปรุงไหม
ไม่ค่ะไม่ปรุงค่ะ
ยังใช่ไหม ไม่ต้องปรุงนะจริงๆใส่น้ำส้มช้อนหนึ่งแล้วก็พริกช้อนหนึ่งก็จัดไป
ค่ะกลับมาที่พังงาอีกแล้วนะคะที่ร้านบะหมี่เกี๊ยว จังหวัดขวางนะคะจังหวัดพังงานั่นเองนะคะ ซึ่งร้านนี้นะคะขึ้นชื่อของจังหวัด
ร้อน
เราจะบอกว่าเส้นน่ะเขาทำเองนะครับแล้วก็เกี๊ยวก็ทำเอง
พังงานะคะใครมาต้องมาแวะค่ะ นี่น่ากินไหมคะ
นุ่มมาก
น่ากินมาก
ถูกใจแล้วใช่เลยนะ
ก็สั่งน้ำเก๊กฮวยมาด้วยนะคะ
อื
อืมน้องปิ๊งบอกถ่ายเร็วๆเข้าน้องปิ๊งจะกิน
ม
ค่ะ มีไข่ด้วย
อืมคือมันจะนึกอันหนึ่ง
อร่อยค่ะ
อันนี้
ไม่ใช่นี่ต้องกินเกี๊ยวมันอร่อย
หมูตุ๋นค่ะเอาหมูตุ๋น
เอาเกี๊ยวด้วย
หมูตุ๋นก็อร่อยลองชิมเกี๊ยวมันก่อน
อ่า เกี๊ยวของเจมอนของมัน
ชิมเกี๊ยวมัน
เอาไป
ไม่กินหมูตุ๋นมันไม่อร่อย
อื
เอาไกลๆซิเอาใกล้ๆหน่อย
ม ไหนขอดู
อืม อ๋อไป
คือการเดินทาง